ลาบเนื้อวัวผู้ป่วยไตเสื่อมในระยะ 4 และระยะ 5 ทานได้ไหม ถามเข้ามาจากทางบ้านนะครับ ถามแอปเข้ามาว่าลาบเนื้อวัวเนี่ยผู้ป่วยไตเสื่อมทานได้ไหม ไตในระยะ 4 และระยะ 5 นะครับ แอปขอแนะนำว่าให้งดการทานเมนูลาบเนื้อวัวออกไปก่อนนะครับ ไปทานเมนูอย่างอื่นจะดีกว่านะครับ ที่ทำมาจากประเภทสัตว์เนื้อขาวนะครับ เพราะว่าลาบเนื้อวัวเนี่ยนะครับ วัตถุดิบหลักของเขาก็คือทำมาจากเนื้อวัวใช่ไหมครับ แล้วในเนื้อวัว 100 กรัมก็มีโปรตีนถึง 20.3 กรัมเลยทีเดียว ก็ถือว่าโปรตีนค่อนข้างสูง แต่ผู้ป่วยไตในระยะนี้นะครับ ก็คือไตของท่านเนี่ยเริ่มทำงานได้ไม่ดีแล้วนะครับ ขับของเสียออกได้น้อยแล้ว ถ้าหากไปทานเมนูแบบนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับ มันจะส่งผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีค่าของเสียเพิ่มในร่างกายนะคะผลให้มีค่า BUN เพิ่มขึ้นมาอีก พอมีค่า BUN เพิ่มเนี่ยนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้มีอาการข้างเคียง และอาการที่ว่านี้ก็คือทำให้ผู้ป่วยน่ะมีอาการตัวบวมนั่นเอง บวมไม่พอนะครับ ในบางรายมีอาการแบบ แน่นหน้าอกร่วมเข้ามาอีกนะครับ หรือถ้าปล่อยให้บวมเป็นเวลานานนะครับ ก็มีโอกาสเสี่ยงทำให้เกิดน้ำท่วมปอดได้นะครับ นั่นก็หมายความว่า มีความที่เป็นอันตรายกับผู้ป่วยไตมากๆเลยนะครับใครนะครับที่เป็นโรคไตในระยะ 4 กับ 5 นะคะ แล้วมีอาการตัวบวมแบบที่แอปบอกมานะ บางรายบวมๆบ้างยุบบ้าง ถ้ามีอาการแบบนี้นะครับ ให้งดการทานเมนูแบบนี้ออกไปก่อนนะครับ ในคลิปนี้นะครับแอปก็มีกลุ่มประเภทสัตว์เนื้อขาวมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ พวกไก่ปลากุ้งแบบนี้นะครับ คือมันเหมาะกับ ผู้ป่วยไตในระยะ 4 กับระยะ 5 มากๆเลยนะครับ แต่ผู้ป่วยก็ต้องทานให้มันพอดีกับระยะโรคไตของผู้ป่วยด้วยนะครับ ไม่ทานให้มากจนเกินไปนะครับ ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ อยากรู้ว่าเป็นไตแล้วทานอะไรได้บ้าง ก็สามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ และแอปจะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านเลย ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ แอปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของแอปไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รับความรู้ดูแลสุขภาพก่อนใครครับ